สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาคุยเรื่องของ transcription regulation นะครับก็คือการควบคุมกระบวนการ transcription หรือการถอดรหัสนั่นเอง ก่อนอื่นนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าการ transcription คืออะไรนะฮะการ transcription เนี่ยก็คือกระบวนการเรียกว่าถอดรหัสนะฮะจาก DNA เนี่ยให้มันกลายเป็น RNA ได้นะฮะโดยผ่านเอนไซม์ที่เรียกว่า RNA polymerase นะครับ แต่ว่า DNA จะกลายเป็น RNA ได้เนี่ยโดยผ่านตัวของ RNA polymerase เนี่ยนะครับ มันก็ต้องมีการควบคุมใช่ไหมฮะไม่ใช่ว่าอยู่ๆดีๆมาปุ๊บ DNA ก็กลายเป็น RNA ได้เลย ต้องมีการควบคุมนะฮะไม่ให้มันแบบว่าเกิดมากเกินไป หรือไม่ให้มันเกิดน้อยเกินไปนะครับหมายถึงกระบวนการถอดรหัสเนาะ นะฮะแล้ววันนี้นะเราจะมาคุยถึงเรื่องของ transcription regulation ความแตกต่างระหว่างตัวของ Eukaryote แล้วก็ตัวของ Prokaryote นะครับ โอเค แล้วเราค่อยๆวาดทีละอันก่อนดีกว่าเนาะ เราวาดตัวของ Prokaryote มาก่อน นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะวาดตัว Eukaryote ข้างๆนี้แล้วกันเอาด้านล่างแล้วกันนะครับ Eukaryote นะ ตัวของ Prokaryote นะครับ แล้วก็วาดเป็นตัว DNA ขึ้นมาก่อนจึ๊บ ส่วน Eukaryote แล้วก็วาดเป็น DNA ขึ้นมาก่อนแบบนี้นะฮะ ตัวของ Prokaryote Eukaryote เนี่ยโปรกับ ยูเนี่ย มันจะมีความแตกต่างกันอยู่ต้องรู้ก่อนนะครับ ตัวของ Prokaryote เนี่ย มันจะสร้าง เรียกว่า 1 สาย DNA เนี่ย มันสามารถ สร้างแบบว่า เขาเรียกว่าแบบว่าตัวของโปรตีนได้มากมายเนาะคือ mRNA 1 อันเนี่ย1 mRNA เนี่ยสร้างได้หลายโปรตีนเลย นะครับแสดงว่ามันก็จะแบบส่งผลกระทบต่อ DNA เนาะเพราะว่า DNA ก็ต้องมีแบบว่ายีนที่ติดกันของ Prokaryote เยอะ โอเคอันนี้จะดูแล้วงงแต่ว่าเดี๋ยวจะอธิบายต่อไปนะครับ Eukaryote เนี่ยแตกต่างกันนะครับ mRNA 1นะฮะของ Eukaryote เนี่ยมันจะสร้างได้แค่เพียงโปรตีนเดียวนะครับ โปรตีนแบบ only one นะครับแค่อันเดียวเท่านั้น ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลต่อรูปร่างของ DNA เนาะ DNA จะเป็นยังไง นะฮะเดี๋ยวค่อยๆพูดไปเรื่อยนะครับอย่างที่บอกนะครับนี่เป็นวิดีโอทบทวนเฉยๆเพราะฉะนั้นมันก็จะ อาจจะแบบว่าต้องอาศัยความรู้พื้นฐานมาบ้างนะครับในการดูวิดีโอนี้ เริ่มต้นครับทั้ง Prokaryote แล้วก็ Eukaryote จำเป็นต้องมี region นี้ขึ้นมาในตัวของสาย DNA นะก็คือตัวของ promoter gene นะครับเดี๋ยวผมวาดไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่แล้วกันนะฮะ นี่คือ promoter gene นะสีม่วงนะ ชึบ ตรงนี้คือ promoter gene นะฮะทุกคนก็จะ label ไว้หน่อยก็ได้ว่าอันนี้คือ promoter gene นะนี่คือ promoter gene promoter gene ถามว่าเอ๊ะมีความเจ๋งยังไงนะครับ promoter gene เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ จะมีตัวของ RNA polymerase เนี่ยนะครับมาแปะไว้อยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้มาแปะไว้แล้วก็จะแบบว่าเรียกว่าอะไรเริ่มกระบวนการได้นะครับ ตัวอย่างที่บอกครับว่าตัว Prokaryote เนี่ยจะเป็นส่วนที่เป็น mRNA ที่จะสามารถเกิดสร้างไปได้หลายโปรตีน อันนี้คือสาย DNA นะ เดี๋ยวคนบอกว่าเฮ้ยนี่สาย mRNA หรือเปล่า ไม่ใช่ นี่คือสาย DNA นะ ซึ่ง DNA ในอนาคตมันก็จะกลายเป็น mRNA นั่นเอง เพราะฉะนั้นรูปร่างของตัวของ DNA มันก็จะมีผลต่อ mRNA ที่จะสร้างใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันก็จะมีจีนมากมายหลายตัวนะครับ อย่างนี้จึ๊บ หนึ่งนี่จีนที่1นะฮะ แล้วก็อันนี้จีนที่2จึ๊บ แล้วก็เป็นจีนที่3แบบนี้แล้วกันนะฮะประมาณนี้ เห็นไหมฮะ อันนี้คือจีน1จีน2จีน3นะ นี่ อันนี้คือ จีน1จีน2จีน3แตกต่างกันกับตัวของ Eukaryote นะฮะ Eukaryote เนี่ยมันก็ จะมีแบบนี้นะฮะ มันจะมียีนอยู่หลากหลายที่มากเลยนะครับแบบนี้ แต่สังเกตครับว่าตอนที่ผมระบายสีเนี่ย มันเป็นสีเดียวกันหมดเลยก็คือเป็นสีฟ้าใช่ไหมฮะ แสดงว่าพวกเนี้ยพอมารวมกันมันจะได้บล็อกจีน1จีนแบบเนี้ย นะครับ ซึ่งมันจะเรียกส่วนที่เป็นจีนอย่างแท้จริงเนี่ยว่าเป็นส่วนของอนาคตมันจะเป็นส่วนของเอ็กซอนนะครับ เป็นส่วนที่สามารถโค้ดเป็นรหัสเป็นโปรตีนได้เนาะ เป็นส่วนที่ coding ได้นะครับ โค้ดได้ นะครับ ส่วนตัวสี ม่วงตรงนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นส่วนที่ไม่สามารถโค้ดได้นะครับ เรียกว่าอินทรอนเนาะ นะอินทรอน อินทรอนนะครับโค้ดไม่ได้นะฮะ ซึ่ง 2 ตัวเนี้ยนะครับเวลาเรา DNA มัน transcribe หลังจากที่ตัวของ RNA polymerase มาเกาะที่โปรโมเตอร์แล้วมัน transcribe ได้แล้วเนี่ยนะฮะ มันก็จะได้ mRNA ออกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววาดเป็น สีม่วง เอาสีอะไรดี สีอันนี้แล้วกันสีอ่อนเนี่ยพอ mRNA ที่มันสังเคราะห์มาได้ มันก็จะมีทั้งส่วนของน้ำเงิน แล้วก็ส่วนของที่มันไม่มีน้ำเงินใช่ไหมซึ่งสุดท้ายนะฮะ mRNA เนี่ยนะฮะต้องมาผ่านกระบวนการที่เรียกว่า post transcription ก่อนเนาะ post transcription นะฮะ transcription ซึ่ง มันก็จะมีกระบวนการอยู่ประมาณ 3 อันหลักๆเนาะซึ่งไม่อยากจะโฟกัสตัวนี้นะฮะ ก็จะมี 5 prime capping splicing แล้วก็มี poly A tail นะครับ อันนี้ไม่โฟกัสนะ เพราะว่านี้เราคุยถึงเรื่อง transcription อยู่ ไม่ใช่ translation เนาะ เราพูดถึง regulation อยู่ ไม่อยากจะโฟกัสด้านอื่นนะครับ คราวนี้เราใกล้มาถึงจุดนี้แล้ว จุดนี้เนี่ยของ Prokaryote จะมีชื่อเรียกด้วยนะ ว่าเป็นตัวของ structural gene เนาะเป็นเนี่ย structural gene นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ตัวของ Prokaryote นะฮะความแตกต่างก็คือนะฮะตัวของยีน 3 ตัวเนี้ยนะครับมันก็จะเป็นแบบว่า1โปรโมเตอร์นะฮะ1โปรโมเตอร์ เรียกว่าอะไรอะ transcribe นะฮะ transcribe transcription transcription เนี่ยมันจะได้หลายจีนนะ หลายจีนนะครับ แต่แตกต่างกันครับว่าอันนี้เห็นไหมว่าโปรโมเตอร์1โปรโมเตอร์ก็จริง แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วมันคือจีนเดียวนะครับ มันคือแบบมันได้แค่จีนเดียวนะฮะ ยีนเดียวเนาะ ผมก็ชอบใช้คำว่า1โปรโมเตอร์นะ1โปรโมเตอร์ ต่อ 1 ยีน นะครับ จริงๆแล้วตัวในสาย DNA เนี่ยจะมี region ใช้ในการควบคุมอีกเยอะเลยนะครับ แต่ว่าบางอันที่ไม่ได้พูดถึงเนี่ยหมายถึงว่าอาจจะไม่ได้โฟกัสนั่นเองนะครับ จริงๆมันมีมากกว่าเท่าที่เห็นอีกนะครับ คราวนี้มาดูตรงนี้ฮะ ตัวของ Prokaryote นะครับ มันจะมี region ส่วนนี้ด้วย นะที่ผมเว้นไว้ตรงนี้นะ ส่วนสีแดงตรงนี้นะฮะเขาเรียกมันว่า operator gene นะครับเดี๋ยวขอยกอันนี้ขึ้นไปข้างบนนิดนึงแล้วกัน ตรงนี้นะฮะเขาเรียกว่า operator gene operator gene นะใช้ตัว O เป็นตัวแทนแล้วกัน ในระหว่างที่ตัวของ Eukaryote จะไม่พบนะฮะ อาจจะพบเป็น region อื่นแทนอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีส่วนสีเขียวตัวนี้ นะ สีเขียวตัวนี้เขาเรียกว่า regulator gene อันนี้อยากจะให้สังเกตนะครับว่าทั้งสีม่วงเข้มแดงแล้วก็เขียวอ่อนเนี่ยนะครับมันติดกันเลยนะฮะ อันนี้คือส่วนของ regulator gene regulator gene นะครับ regulator gene อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะตัว operator gene มันเกี่ยวข้องอะไรจำได้ไหมครับว่าตัวของ promoter gene เนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่ตัวของ RNA polymerase มาเกาะ นะครับแล้ว operator gene คืออะไรล่ะนะครับส่วนของ operator gene นะครับจะเป็นส่วนที่ ตัวของเขาเรียกว่าอะไรเหมือน inhibitor อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมาจับได้นะเขาเรียกว่าตัว repressor protein จะมาเกาะ นะครับพอ repressor protein มาเกาะที่บริเวณนี้ มันก็จะส่งผลทำให้มันเป็นการบล็อกทางไงทำให้ตัวของ RNA polymerase ไม่สามารถวิ่งต่อได้เพราะมันโดนไอ้นี่ขวางทางอยู่โดน repressor protein ขวางทางอยู่ ซึ่ง repressor protein จะเกาะอยู่ใน บริเวณของ operator gene โอเคนะฮะ แล้วไอ้ regulator gene คืออะไร regulate ก็คือการควบคุมใช่ไหมเอ๊ะมันควบคุมอะไรกันนะไอ้ตัวของ regulator gene เนี่ยนะครับ มันสามารถถอดรหัสแล้วก็แปลรหัสออกมาได้ โอเคปะตัวนี้นะฮะ มันสามารถทั้ง transcribe transcription บวก translation ออกมาได้นะครับหลังจากที่ transcribe ก็ได้ mRNA ใช่ไหมส่วน translation ก็ได้โปรตีนออกมา ถามว่าไอ้พอ translation ออกมาแล้วเนี่ย มันจะได้เป็นโปรตีนออกมา ถูกไหมครับ ซึ่งโปรตีนชนิดนี้แน่นอนครับ มันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า repressor protein เห็นไหม repressor protein หรือเรียกสั้นๆว่า repressor ก็ได้เนาะ ตัวของ repressor สุดท้ายแล้วอะไรครับ สุดท้ายแล้ว repressor มันก็จะอะไรฮะ ไปจับกับที่ operator gene แล้วก็บล็อกไม่ให้ตัวของ RNA polymerase มาวิ่งหรือทำงานได้ โอเคปะคราวนี้เรามาดูในฝั่งของ Eukaryote หน่อยดีกว่านะฮะ Eukaryote เนี่ยนอกจากตัวโปรโมเตอร์ก็ต้องมีตัวอื่นๆเหมือนกันเนาะที่จะช่วยในการควบคุมการทำงานหรือการแสดงออกของยีน แต่เขาคราวนี้ฮะตัวของ Prokaryote เนี่ยไอยตัวของ Eukaryote ที่กำลังพูดถึงเนี่ยผมขอใช้สัญลักษณ์แบบนี้ สัญลักษณ์เหมือนเส้นบะหมี่ตัวนี้นะครับหมายถึงว่าอันนี้มันคือเป็นสายที่ยาวๆมากๆเลยแต่ว่าขอย่อมันแค่นี้ แต่ให้รู้นะครับว่าตัวนี้นี่คือแบบยาวมากๆเลยนะครับยาวเป็นกิโลอะไรเงี้ยอ่ะเป็นแบบเป็นหมื่น base pair เป็นพัน base pair นะฮะแต่ว่าอันนี้คือย่อให้มันแบบสั้นๆเนาะอ่ะตัวนี้จะเจอสี2สีครับก็คือเป็นสีน้ำเงินเข้มตรงนี้ กับตัวของสีเหลืองๆตรงนี้นะฮะอ่ะตัวของสีเหลืองๆกับสีน้ำเงินเข้มคืออะไรอ่ะมาดูกันนะฮะตัวของสีน้ำเงินเข้มนะครับมันจะแบ่งเป็น2ประเภทด้วยกันเนาะเป็น2ประเภทนะสับมันต้องมี2ประเภทอ่ะคือตัวของ DNA หนึ่งอาจจะมี1อันหรือว่าช่วงหนึ่งอาจจะมีอีกแค่แบบหนึ่งอย่างเงี้ยนะฮะผมขอเรียกมันว่ามี2แบบนะใช้คำว่า or แล้วกันนะครับใช้คำว่า or นะมี2แบบนะก็คือในส่วนของ enhancer นะ enhancer แล้วก็หรือจะเป็นในส่วนของ silencer เนาะ enhancer คือการแบบว่าพัฒนาขึ้นการกระตุ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมส่วน silencer คือการทำให้เงียบนะครับตัวของ enhancer เนี่ยจะเป็นจุดเป็นบริเวณยีนใน DNA นะฮะที่ให้ตัวของ activator มาเกาะเนาะ activator มาเกาะ activator มาเกาะมันจะส่งผลเกิดสัญญาณอะไรก็ไม่รู้นะครับมากมายทำให้ตัวของ RNA polymerase เนี่ยมันมาวิ่งได้นะครับส่วน silencer มันก็จะมีตัวของ inhibitor มาเกาะเนาะ inhibitor มาเกาะระวังดีๆนะฮะคำมันค่อนข้างจะมีความคล้ายคลึงกันระหว่าง inhibitor repressor อย่างเงี้ยแต่ให้จำไว้ว่า inhibitor เกาะกับ silencer แล้ว repressor protein เนี่ยนะครับเกาะกับบริเวณ operator gene โอเคนะฮะอ่ะสองตัวนี้มันก็จะควบคุมการทำงานของ DNA ตรงนี้ได้ โดยที่จุดสำคัญที่สุดนะฮะก็คือบริเวณ2ส่วนนี้นะมันก็จะอยู่ไกลจาก DNA มากๆนะครับเนี่ยนี่คือไกล DNA มาก แต่คราวนี้มันจะมีกระบวนการควบคุมผ่านตัวของ mediator protein นะครับ mediator protein มาทำให้มันคุมช่วยทำให้enhancer เนี่ยหรือตัวของ silencer เนี่ยนะครับควบคุม ตัวของ transcription ได้นะครับ แม้จะอยู่ไกล แม้อยู่ไกล โอเคปะอ่ะแม้อยู่ไกลก็สามารถควบคุมได้ผ่านตัวของ mediator protein จะมาช่วยนะครับ ซึ่งกระบวนการ mediator protein มันจะช่วยในการพับทบ fold DNA ออกมา ซึ่งขอไม่พูดถึงแล้วกันเนี่ยมันจะดูเยอะไปนะครับ ส่วนตรงบริเวณสีเหลืองตัวนี้นะครับ บริเวณสีเหลืองตัวนี้นะครับ เราจะเรียกมันว่า regulation หรือ regulatory region แล้วกันนะ เป็น region ไม่ใช่เป็น มันเป็นยีนนะแต่ว่าเราเรียกเป็นกลุ่มนะฮะ เป็นกลุ่มหรือบริเวณ region นั้นเนาะนะครับ regulatory region นะครับก็คือเป็นบริเวณใช้ในการควบคุมนะครับถามว่าเอ๊ะ regulatory region บริเวณการควบคุมเนี่ย มันมีอะไรพิเศษนะครับ ตัวของ regulatory region นะครับ มันจะช่วยในการ detect หลาย ๆ อย่างเนาะช่วยในการ detect นะ detect เช่นฮอร์โมนฮอร์โมนต่างๆหรือจะเป็นตัวของ heat ความร้อนต่างๆ heat shock heat อะไรเงี้ยนะครับ หรือจะเป็น heavy metal ต่างๆ เนาะพวกนี้พอ regulatory region มันแบบว่า detect พวกนี้ได้ปุ๊บ มันก็อาจจะส่งผลให้ enhancer หรือ silencer มาเกาะแล้วก็ช่วยโปรโมทให้โปรโมเตอร์สร้างได้เร็วมากขึ้นอะไรเงี้ยเป็นต้นนะ นี่คือ regulatory region แตกต่างกันกับ regulatory gene นะครับ สังเกตนะว่าตัวของ regulatory region เนี่ย มันแค่ทำการ detect ฮอร์โมน heat แล้วก็ heavy metal ในระหว่างที่ตัวของ regulatory gene เนี่ยนะครับ มันจะมีกระบวนการก่อน transcribe แล้วก็ translation ให้ได้ตัวของ repressor protein ออกมา ซึ่งในอนาคตมันก็จะมาเกาะกับบริเวณของ operator gene เพื่อบล็อกไม่ให้ตัวของ RNA polymerase ที่อยู่ตรง promoter gene วิ่งไปได้โอเคนะ จุดที่แตกต่างกันอีกครับ ตัวของ regulatory region กับตัวของ regulatory gene เนี่ยนะครับ สังเกตว่าตัวของ regulatory gene เนี่ยมีการติดกันเป๊ะๆเลยนะครับกับ promoter gene เห็นไหมฮะ ติดกันเลย ในระหว่างที่ตัวของ regulatory region หรือ enhancer silencer เนี่ยจะอยู่ไกลมากๆจากสาย DNA ของ Prokaryote เอ้ยของ Eukaryote นั่นเองนะอ่ะก็สำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะมาพูดหรือเล่าให้ฟังประมาณนี้แหละนะฮะสำหรับใครมีข้อสงสัยเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ช่องทาง YouTube ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและหวังว่าจะเข้าใจแล้วก็สวัสดีครับ